เริ่มเลยจ้า ฉันพร้อมแล้ว ฉันหายเวียนหัวแล้วจ้า ฉันพร้อมแล้ว ฉันจะมารีวิวการนั่งเครื่องบินจากกรุงเทพนะคะสุวรรณภูมิมาโตเกียว เอ้ย มาอะไรนะเขาเรียกนาริตะญี่ปุ่น ก็ใกล้ๆโตเกียวนั่นแหละ มันมี 2 สนามบินเราเลือกเป็นนาริตะนะคะทุกคน ครั้งแรกของเจนนี่กับยูจินและก็ยิวนะคะ ซึ่งนี่เป็นการเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกของครอบครัวเราเลยแล้ว ก่อนหน้านี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าฉันกลัวเครื่องบินมาก แต่ครั้งนี้ฉันก็จะเอาชนะความกลัวด้วยการตกลงมากับสามีและก็ลูกนะคะตอนนี้สำเร็จแล้วเพราะว่าเราถึงญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ จะบอกว่าทุกคนเราเลือกเป็นตั๋ว first class นะคะ เพราะว่า first class เนี่ยมันได้แบบสะดวกสบาย แล้วก็เหมือนอาหารการกินอะไรเนี่ยมันคือมันดีอ่ะมันดีหลาย ๆ อย่างเราก็เลยเลือกมาเพื่อให้น้องยูจินเนี่ยสะดวกสบายที่สุดนะจ๊ะ แต่จะบอกว่าการมาครั้งนี้ของฉันเนี่ยสามีเขาก็เลือก first class ให้เพราะอยากให้ฉันเนี่ยรู้สึกประทับใจประทับจิต คือแบบโอ้โห เครื่องตกหลุมอากาศเยอะมาก เพราะวันนี้คืออากาศแปรปรวนทุกคน เชื่อไหมว่า 5 ชั่วโมงกว่าฉันไม่นอนเลย ฉันไม่หลับเลย แต่ยิวกับยูจินคือหลับกันไปคนละ 5 ชั่วโมง ตื่นขึ้นมาก็สภาพตามที่เห็นค่ะ ยูจินก็กินอย่างเดียว ส่วนป้ายิวก็เดินมาถามอยู่บ่อยๆว่าโอเคไหมไหวไหม ฉันเป็นลมไป 4 รอบทุกคนจ๋าจะบอกว่า สภาพอากาศก็เป็นเรื่องสำคัญ แต่ว่าใดๆก็คือกัปตันเก่งนะคะเพราะว่าเราก็ปลอดภัย แล้วก็ตอนนี้ถึงญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือยูจินเก่งมาก นางหันมาถามฉันตลอดเวลาว่ามามีโอเคไหมมามีไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยและนางก็ alert happy กินกับนอนจ้ะยูจินเป็นเด็กที่แบบมามีแบบยอมใจเลยอ่ะตัวแค่นี้ไม่กลัวอะไรเลย ส่วนมามีก็คือครั้งนี้ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดี ขากลับจะเป็นยังไงนั้นก็เดี๋ยวไว้รอรีวิวอีกทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเที่ยวนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนไปถึงวันที่ 12 เราจะกลับไทยกันนะคะ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศการเที่ยวไปฝากพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมา recap รีวิวให้ดูนั่นแหละอ่ะนี่ก็ดูยูจินกินไปก่อน คือยูจินกินตลอดทางทุกคน จะบอกว่ายูจินเป็นเด็กที่แบบว่ากินกับนอนเก่งมาก แล้วก็เมื่อกี้ตอนมาถึงสนามบินนางก็แบบดีใจมากได้ขี่เครื่องบินนางก็วีดวาสวีสวาตลอดทางนะคะ แล้วก็สาเหตุที่เราเลือกมาเที่ยวที่ญี่ปุ่น ก็เพราะว่า เรารู้สึกว่าประเทศแรกที่เราใจตรงกันก็คือประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ตั้งใจว่าต่อไปใน1ปีอ่ะอย่างน้อยเลยคือต้องเที่ยวเนี่ย2ครั้งเพื่อฝึกนั่งเครื่องบิน แล้วก็ได้พาลูกไปเรียนรู้แบบทำงานหนักทำงานเหนื่อยก็ให้ใช้ชีวิตบ้าง อย่าทำแต่งานจนเดี๋ยวมันจะไม่ happy นะคะ ก็ตกลงกันตามนี้แล้วหลังจากนี้ก็จะ ออกไปใช้ชีวิตเขาเรียกว่าใช้เงินแหละบ่อยๆแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดไปไหนทำอะไรก็เดี๋ยวจะมา recap รีวิวกันให้ดูเรื่อยๆนะคะทุกคน ส่วนทริปญี่ปุ่นรอบนี้ก็กดติดตามไว้เลยนะคะ ทั้งรูปทั้งคลิปก็เดี๋ยวจะมาเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็ในระหว่างอัดเสียงเนี่ยเจนนี่ก็กำลังนั่งรถไปโตเกียวนะคะ เพื่อไปเข้าที่พักแล้วก็คืนนี้ทริปแรกของเราค่ำคืนนี้ ตอนนี้คือ 5 โมงเย็นของญี่ปุ่นนะ มันจะเร็วกว่าไทย 2 ชั่วโมง ซึ่งคืนนี้เราจะเลือกเป็นช้อปปิ้งก่อน ทุกคนเชื่อไหมว่ามันหนาวมาก แล้วยิวกับเจนยูจินคือไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมาแบบจัดเต็มมาเอามาแบบน้อยนิดนึกว่าอากาศจะไม่หนาวโอ้ไม่ค่ะ เมื่อกี้พูดกันคือควันออกปากเลยทุกคนจ๋าอ่ะเดี๋ยวก็ไปซื้อเสื้อผ้าอะไรให้เสร็จสรรพเนาะเวลาไปถ่ายรูปไปเที่ยวอะไรก็จะได้แต่งตัวให้เข้าตรงเข้าธีมเนี่ยมาต่างประเทศทั้งทีมันก็ต้องมีการแต่งตัวจัดเต็มกันหน่อยนะคะ โอเค พูดมากและแค่นี้แหละไว้เจอคลิปหน้า